จากทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทำให้มนุษย์ได้ค้นพบความจริงบางอย่าง รู้หรือไม่ในจักรวาลนี้มีการพิสูจน์แล้วว่าเวลาแต่ละที่นั้นเดินไม่เท่ากัน เวลาของผิวเราก็เช่นกัน ในคนที่อายุเท่ากัน ทำไมบางคนกลับดูเด็กอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วทำไม เวลาของผิวคนเราถึงเดินไม่เท่ากัน และจากแรงบันดาลใจนี้ทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อผิวโดยเฉพาะ ปรากฏการณ์ครั้งใหม่ iCon Face iSerum Nanopro Hya Liposome Hydro Booster สัมผัสพิเศษที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้อยู่เหนือการเดินทางของเวลา ไม่ว่าจะผิวแห้ง หยาบกร้าน ฝ้า ริ้วรอย จุดด่างดำ จบทุกปัญหาผิวด้วยสุดยอดนวัตกรรมที่มีอนุภาคเล็กระดับนาโน ด้วยประสิทธิภาพของ Nanopro Multi Hyaluron Liposome ที่ผสาน Hyaluronic Acid ห้า ชนิดในหนึ่งเดียว และนวัตกรรม Nano Essence Liposome ทำให้ทุกสัมผัสที่ได้รับซึมลึกถึงผิวชั้นในสุด ผสานสุดยอดสารสกัดเกรดพรีเมียมจากธรรมชาติ ที่ช่วยให้การทำงานเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันได้ดียิ่งขึ้น อาทิเช่น Rose Sphere Essence ปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะ Premium Organic Olive Oil ให้ความเนียนนุ่มชุ่มชื้นแก่ผิว Galactomyces Ferment Filtrate เสริมสร้างเกราะป้องกันผิว Natural Arbutin จากสารสกัด sea buckthorn ช่วยลดเลือนฝ้าจุดด่างดำ White Pearl Extract ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ ผสานสารสกัด Acacia Tree คอลลาเจนจากพืชที่ได้รับรางวัล Green Ingredient Award สองพันยี่สิบสอง ในงาน In Cosmetic ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ด้วยนวัตกรรมเม็ดบีดส์ที่ห่อหุ้มอนุภาคเล็กระดับนาโน เพื่อบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม ชุ่มชื้น เติมเต็มร่องลึก ลดเลือนริ้วรอย เพื่อผิวสุขภาพดี ดูอ่อนเยาว์ อิ่มฟูกระจ่างใส ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ราวกับว่าเวลาเดินช้าลง กับเซรั่มหน้ากระจก iCon Face iSerum Nanopro Hya Liposome Hydro Booster